สัญญาณบอกว่าผิวหน้าเราเริ่มชำรุดนะครับ หลายคนไม่รู้ตัวนะว่าผิวหน้ากำลังแย่ลงนะก็เห็นก็ผิวขาวดีนะครับก็น่าจะพอแล้วความขาวเนี่ยไม่ได้บอกว่าผิวหน้าเราสุขภาพดีนะครับความขาวแค่บอกเฉยๆว่าหน้าเราเนี่ยมีเม็ดสีผิวลดลงอาจจะเกิดจากการขัดอาจจะเกิดจากการพอกหรืออาจจะเกิดจากการที่เราใช้ครีมหน้าขาวก็ได้ซึ่งบางครั้งผิวหน้าเรากำลังเกิดการอักเสบแล้วก็ชำรุดนะครับข้อที่1นะครับให้ลองสังเกตดูว่าถ้าเราทาครีมเข้าไปแล้วแล้วครีมซึมเข้าไปเลยแล้วหน้าแห้งเลยโอ้โหแสดงว่าผิวเราเนี่ยต้องการมอยเจอไรเซอร์สูงมากเลยนะครับแล้วพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บแป้งไม่ติดเลยนี่แสดงว่าหน้าเราเริ่มมีปัญหาในอนาคตแน่นอนเพราะว่าหน้าเราเนี่ยไม่สามารถอมความชุ่มชื้นไว้ได้อาจจะมีสาเหตุอีกหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นพวกคอลลาเจนหายไปจากผิวหน้าทำให้ผิวหน้าแห้งนะให้ลองสังเกตดูนะหรือบางคนเนี่ยใช้ครีมหน้าขาวที่ทำให้ผลัดเซลล์ผิวเร็วๆหรือลอกเซลล์ผิวเนี่ยโดยไม่รู้ตัวทำให้ผิวแห้งนะครับแล้วไม่สามารถอมความชุ่มชื้นไว้ได้ข้อที่2ก็คือเกิดริ้วรอยเล็กๆหลังล้างหน้าบางคนพอหลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บนะโหมีริ้วรอยเล็กๆใต้ตานะครับยิ้มนี่แบบหน้าตึงเลยนะครับแสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยมันดึงความชุ่มชื้นออกจากหน้านะครับวิธีการแก้ง่ายคือพยายามใช้ cleansing ที่เป็นน้ำนม cleansing ที่ไม่มีฟองนะครับหรือ cleansing ที่เป็นเจลแล้วไม่มีฟองพวกนี้มันจะส่งผลในการทำให้หน้าแห้งน้อยลงนะครับใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้ในคนไข้คลินิกก็พิมพ์คำว่าหน้าใสนะครับแล้วก็ขอทีมงานผมทาง inbox นะดู Infused Water Cleansing Gel ดูเป็นตัวอย่างก็พอครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อเจลล้างหน้าที่ล้างหน้าสะอาดนะครับแต่ไม่ดึงความชุ่มชื้นออกจากหน้าก็มีใช้เยอะแยะนะครับข้อที่3นะครับคือการที่ผิวหน้าของเราเนี่ยหมองคล้ำแล้วก็มีความมันส่วนเกินได้ง่ายหลายคนบอกว่าจริงๆผิวหน้าเนี่ยนะครับเป็นคนแบบหน้าแห้งมาตลอดเลยแล้วอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ดีก็หน้าเริ่มมันโดยเฉพาะตรงหน้าผากทีโซนพวกนี้หน้าผากจมูกพวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสดงว่าผิวหน้าเราเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วมีความเสื่อมสภาพเกิดขึ้นนะครับผิวหน้าเราผลิตมอยเจอไรเซอร์ขึ้นมาไม่ทันก็เลยผลิตเป็นน้ำมันขึ้นมาแทนนะครับหน้าเราก็เลยมัน T-zone ได้ง่ายจากสมัยก่อนไม่เป็นนะครับถ้าใครเจอแบบนี้ต้องรีบหาทางแก้แล้วหาสาเหตุนะว่าอะไรที่เราใช้หรือกิจกรรมอะไรที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยที่ทำให้หน้าเราเนี่ยเริ่มชำรุดหรือว่าเสื่อมโทรมลงเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนะครับใครเจอแล้วว่าหน้าตัวเองมีปัญหาอะไรนะครับส่งมาในคอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมรอดูแล้วก็รอให้คำปรึกษาในคอมเมนต์แล้วเจอกันในคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ